วันนี้อยู่กับ อี พี สองนะครับ วันนี้พรุ่งนี้ผมจะไลฟ์สดนะ อีกอย่างวันนี้ผมจะลงสามคลิปนะครับ วันนี้ผมมาแก้มือกับไอ อี พี ที่หนึ่งครับ ตอนแรกอ่ะผมถ่ายไปแล้วเว้ยแล้ว แต่ผมแต่ผมผมเล่นไปแล้วแล้วผมรีวิวอะไรคนเดียวเลย ผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมไม่ได้อัดคลิป ผมอายมากเลยอะ ผมจะไม่ทำให้คนอื่นขายหน้า เอ้ยผมจะไม่ทำให้ผมขายหน้าอีกครั้งหนึ่ง พลาดไม่เป็นไรผมเน้นคะแนนข้างบน อ๋อ อย่ากดหมดกด กดกดผมกดได้จริงเมื่อกี้ผมกดเหรอ ผมกดหมดได้ขนาดนั้นเลยเหรอผมกดโหด ผมกดโหดขนาดนั้นเลยเหรอ ผมไม่คิดว่าผมจะกดโหดได้ขนาดนี้ ใครที่ยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่งก็ ไปดูได้นะครับช่องผมเลยเพิ่งถ่ายเมื่อคืน นะครับ คลิปนี้ไม่มี ไม่มีแนะนำเว็บนะ ผมไม่รู้จะแนะนำอะไรแล้วอ่ะ เอออืม ได้ได้ได้ไม่เอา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  มา เพลงแรกจบไป เพลงที่สองไอไอตัวนี้ก็แล้วกันนะเดี๋ยวดูโฆษณาจบ น้องเต้าน้อง
ฮัลโหล แป๊บนึงนะเอ่อตัว voucher ผมหาที่สี่ไอตัวตัว voucher ห้าศูนย์ สิบเจ็ด อะไรนะ สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบนะ ก็ไปเอ่อถ้าสมมติผมอัพรถผมว่า
โอเค
ผมคือไป
มาสู้กับไอเออผี ผีอมองอัสนะ
สามารถ
มันเป็นร่างปีศาจ
ว่า ต้องไป
ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเกม horror กดไลค์นะ
ได้
ไม่อยากให้ถ้าอยากให้เล่นเกมอื่นๆก็คอมเมนต์ได้เลยว่าอยากอยากให้ผมเล่นเกมอะไรถ้าคอมเมนต์ไม่ได้ก็กดแชร์ก็ได้ครับ
ก็ คิดว่าถ้าผมจะออกจากกรุงเทพก็ประมาณสักไม่เกินสอง ก็ประมาณสัก
มา ถ้าคอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์ได้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรนะครับ
สิบ
คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมถ้า
ที่
แต่
ไม่เกิน
ขอเกมอย่างขออย่างนึงครับเกมที่ไม่เสียตังค์อ่ะแบบ เออ แบบ Five Nights Freddy อย่างนั้นไม่เอาแล้วเสียตังค์
แต่เอง เองไม่คิด
อืม
ผมจะ
อู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องเรื่อง
ยังไม่ทันตั้งตัวเลยถุย
ที่ผมจะ
ผมไม่ขายหน้าหรอกถ้าผมพลาดอ่ะเนื่องจากนี่คือด่าน hard ถ้า normal ก็ว่าไปอย่าง
ใหญ่
เอ้าผมกดแล้วไม่ใช่เหรอ เออปี อาโอ อืออือเอออือเออเออเอออืออา พลาดไปยี่สิบสี่เลยเหรอ ห้าโมงเย็น ผมจะไลฟ์สดผมจะไลฟ์ตอนห้าโมงเย็นนะเจอกันได้เลย เบอร์ โนเซตเลยแค่นี้อ่าพอแค่นี้ก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย